คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช หรือฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล มั่นใจว่าตำรวจและพนักงานสอบสวนยังทำคดีนี้อยู่ เพียงแต่เก็บเป็นความลับ กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน มั่นใจว่าตำรวจ รู้ตัวคนร้ายหมดแล้ว เพียงแต่รอการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่ที่จะออกหมายจับได้ คดีนี้ที่ล่าช้าตั้งแต่เริ่มแรกรู้สึกเสียดาย เพราะรู้ผลการชันสูตรพลิกศพช้าไป ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน ศพมีรอยเหมือนถูกไม้ โดนตีที่แผ่นหลัง จะทำให้หาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้น เชื่อว่าจะจับคนร้ายได้แน่นอน ตำรวจสอบปากคำทั้งหมดต้องมีคนรู้เห็นกับคดีน้องชมพู่ คดีนี้ต้องมีคนเกี่ยวข้องหลายคน ทำคนเดียวไม่ได้ พันตำรวจเอกสุรโชคกล่าว ทั้งนี้สำหรับคดีน้องชมพู่ ตำรวจมีการเรียกชาวบ้านกกอกหลายคนเข้าให้ปากคำหลายครั้งเช่น นายวัชรินทร์หรือพ่อแบม 12 ครั้ง นายแอม พิษณุพร 10 ครั้ง นางนรินทร์หรือป้าถอน 2 ครั้ง รวมถึงนายม็อก พยานของลุงพลมากกว่า 2 ครั้ง หลังจากนั้นเมื่อลุงพลทราบเรื่องที่แม่น้องชมพู่สงสัยก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าแม่น้องชมพู่จะคิดแบบนี้กับตน จึงประกาศตัดญาติ เรื่องราวเริ่มบานปลาย เพราะต่างฝ่ายต่างแฉกันไปมา และเรื่องราวดังกล่าวมีชาวโซเชียลจำนวนมากเกรงว่าลุงพลจะโดนหมายจับ และเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำอย่างแน่นอนสำหรับคดีน้องชมพู่ ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร อดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการ การปฏิรูปตำรวจ กล่าวผ่านสื่อว่า ตนมองว่าคดีน้องชมพู่นั้นผ่านมากว่า 3 เดือนแล้ว ที่ตำรวจชุดทำงานอย่างเงียบ เพราะคดีเดินต่อไปไม่ได้ จะจับใครก็ไม่ได้ เพราะหาหลักฐานแจ้งจับใครไม่ได้ จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคน ซึ่งการตรวจ DNA ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติม เพราะถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้ว และคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่มแล้ว คิดว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะถอดคดี เพราะมาถึงทางตันแล้ว คดีน้องชมพู่ หนุ่มกรรชัยแจงปมพบเส้นผม น้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นการเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพล ตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในชั้นศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงข่าวกรณีลุงพล นอกจากจะพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา 3 ข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแต๋นหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องเส้นผม ในรถของลุงพลว่าเจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้น หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ โดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ตรวจว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา 36 เส้น 1 หรือ 2 ในนั้น ไปอยู่ในรถลุงพล คือ 1 ในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีก 3 เส้น ที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่ และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่า ฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้ เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสิน ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่มองอีกมุมหนึ่ง ถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆ เรื่องนี้ก็ปีกว่าแล้ว ความคิดส่วนตัว ถ้าตำรวจจะจับแพะ 3-4 เดือน คงจับไปแล้ว แต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาด อาย ตำรวจคงไม่ยอม ผมเชื่อว่าตำรวจนั้นไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนี้ในคดีนี้ คดีน้องชมพู่ผู้การแต้มยันชัด ไม่จับแพะ ชี้ลุงพลควรโดนข้อหาเพิ่ม กรณีศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ 45 ปีผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุ 3 ขวบตามหมายจับที่ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพ ที่ทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปทำให้คดีนี้กลายเป็นที่สนใจของสังคมขึ้นมาอีกครั้งซึ่งสุดท้ายถูกฝากขังที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้า พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ให้สัมภาษณ์ออกทางรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร โดยได้ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับคดีนี้การวิเคราะห์ไม่ได้ยากมากแต่สิ่งจำเป็น คือต้องหาหลักฐานประกอบสำนวนคดี ซึ่งหลักฐานต่างๆที่ทางตำรวจรวบรวมได้นั้นมีจำนวนหลายชิ้นมากเพียงแต่ไม่ได้นำเสนอผ่านสื่อเท่านั้นเชื่อว่าคดีนี้ไม่ใช่การจับแพะอย่างแน่นอนเพราะมีหลักฐานที่ชัดเจน มีวิธีการที่มีความน่าเชื่อถือสูง รวมทั้งฝีมือของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดน่ะเป็นทีมที่เก่งมากผมเคยร่วมงานกันมาแล้วทั้งหมด และอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ก็คือ การตรวจสอบทางนิติเวช ที่ประเทศเรานั้นมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ติดอันดับ1ใน10ของโลก เทียบเท่ากับทางญี่ปุ่น และอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนมองว่าจับแพะ ยังยืนยันว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนที่ผ่านมาอาจจะมีบ้าง แต่เป็นเพียงการผิดพลาดจากหลักฐานซึ่งทางศาลไม่ฟัง ไม่เชื่อถือก็จะถูกปัดตกทำให้การเชื่อมโยงหลักฐานทางคดีมีการคลาดเคลื่อนอีกทั้งการจับเท็จ เป็นความผิดร้ายแรงมาก จึงมั่นใจว่าคงไม่มีใครทำผิดแบบนี้ สำหรับด้านข้อหา3ข้อหา พลตำรวจตรีวิชัยเผยว่าเห็นด้วยกับทั้ง3ข้อหา ยิ่งข้อหาแรกพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควรนั้น แม้ไม่มีหลักฐานประจักษ์พยานแต่สุดท้ายศพนั้นก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่นำไปสู่ความเชื่อมโยง เนื่องจากมีการนำน้องชมพู่ ออกมาจากพ่อแม่โดยไม่บอกกล่าว ก็ต้องมีการแจ้งข้อหานี้ไว้ก่อนและสุดท้ายหลักฐานต่างๆถูกเชื่อมโยง เกี่ยวข้องกันทั้งหมด แม้จะไม่มีคนเห็นก็สามารถแจ้งข้อหาได้ คดีน้องชมพู่อัจฉริยะเปิดใจ ใกล้ปิดคดีน้องชมพู่ลุยฟ้องลุงพลฟอกเงิน10 ล้าน จากทางรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกรได้เชิญคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกรณีเดินหน้าแจ้งความลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ช่วงหนึ่งของรายการอัจฉริยะ พูดว่าคดีของน้องชมพู่นั้น กำลังจะสิ้นสุด วันวาเลนไทน์หรือ 14 กุมภาพันธ์นี้ คดีน้องชมพู่คล้ายกับคดีลาลาเบลข้อหาเดียวกันประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกักขังหน่วงเหนี่ยวพรากผู้เยาว์ เพราะในของแพทย์ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย เด็กอดอาหารตายเอาเด็กไปปล่อย ส่วนเรื่องของแรงจูงใจในการฆ่านั้นอัจฉริยะกล่าวว่าการตั้งข้อหาไม่ใช่ฆ่าคนตายโดยเจตนาคือประมาทกักขังหน่วงเหนี่ยวและพรากผู้เยาว์และจะออกคู่ออกขี้คนหนึ่งมารู้ภายหลังเป็นทฤษฎีสมคบคิดออกคู่หรือออกขี้ โดน1หรือ2แต่โดนแน่ๆวันวาเลนไทน์ อัจฉริยะกล่าวอีกว่า วันพรุ่งนี้จะไปกองบังคับการป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทส.กล่าวโทษ4คดีรวด ในข้อหา สมคบกันตั้งแต่2คนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงินในกรณีบุกรุกป่าไม้และป่าสงวนซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท โดยมีคดีนายชัยพล คดีสส.ปรินาคดีนายทวีพ่อของปรินา